I give in to the lesser fight. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes. I'm reaching out for the easy high.
อืมผมรับหน้าที่เก็บซาก เจอแล้ว
Please fortify this strength of mine.
อุ้ยยืนวัดเลยเหรอ
My weakness comes and goes.
โอเคน็อกได้ครับ
My weakness.
You know I'm gonna get.
สองตี้เหรอ ปืนบ้าอะไรวะเนี่ย ข้างนอกมี อุ้ยรอบเนี้ยเต็มเลย ฮ่าฮ่ารับหน้าที่เก็บซากครับ อืมผมรับหน้าที่เก็บซาก
แวะเข้าสู่ช่วงโฆษณา โอ อาร์ มีร้านเติมเกมมาแนะนำ นั่นก็คือร้าน Junebiko Shop เติมเกม พับจี แบบใช้เมลพาส แล้วการเติมแบบเมลพาสนั้นดียังไง ก็คือราคาถูกสุดคุ้มกว่าการเติมแบบใช้ ยู ไอ ดี ไอ ดี ปลอดภัยแน่นอน ไม่จำเป็นต้องให้ข้อมูลส่วนตัว ใช้เวลาดำเนินการไม่นาน เพียง สิบถึงสิบห้า นาที ส่วนลดพิเศษจากช่อง เพียงบอกว่ามาจากช่อง or96 ได้ราคาพิเศษไปเลย ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะคะ อย่าลืมมาเติมกันนะ
มีแต่สกาอย่างเดียว มีฝั่งนู้นอีกตีหนึ่งนะ เดี๋ยวไป สามคนมั้งไม่ใช่ตีหนึ่ง น่าจะสามคน ไปเลย น่าจะฝั่งนี้ สามร้อยสี่ร้อยเมตรเอง หุ้ย ไอ้บ้า สะดุ้งอะ แล้วสโคปไม่ได้เก็บมาสักอันเลยเหรอ โอ้ my god ต้องหาอีกแล้วหรือนี่ สโคปไม่ได้เก็บมาสักอัน เออ เมื่อกี้ก็เหมือนจะเก็บมาหมดแล้วอะ โฮโลก็ได้ โอ้ ออกให้ไวเลย ถ้าเราข้ามไปเขาจะดักเราอยู่ข้างบนเขาหรือเปล่า คงไม่เป็นไรหรอกมั้ง ใครเพิ่งเข้ามาฝากกดไลค์ด้วยนะครับ เดี๋ยวจบเกมนี้คิมก็น่าจะลง stream แล้วนะทุกคน พักผ่อนพักผ่อน เดี๋ยวไว้พรุ่งนี้น่าจะมาตอน น่าจะ stream สองรอบนะ ตอนกลางวัน แล้วก็ตอนกลางคืนนะครับ แต่ว่ากลางวันไม่ชัวร์นะว่าจะมาหรือเปล่า ถ้าตื่นก็มาอยู่ แต่ถ้าไม่ตื่นก็น่าจะกลางคืนทีเดียวเลย จะพยายาม stream ให้ได้วันละสี่ชั่วโมงนะ ตอนเช้าสอง กลางคืนอีกสอง เดี๋ยวเขาฟาร์มไปหมดแล้ว แต่ว่าเขาไม่ได้ฟาร์มแล้วมาฝั่งเรานะ ฝั่งเมืองใหญ่ ถ้ามาก็คงจะเจอนะ แต่ว่าเขาไปไหนเราไม่รู้อะทุกคน ตรงนี้ถ้าประตู นี่ไงอยู่นู่น โอ้ เขาฝั่งนู้นหมดเลย หนึ่ง สอง เห็นสองคนนะ เราวิ่งตามหลังเขาไปนะครับ สโคปไกลคิมไม่มีอะ คิมเปิดไม่ได้อะ คือถ้ายิงเปิดไปปุ๊บเนี่ยเราเสียเปรียบทันทีเลย เฮ้ย อย่าเห็น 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 เห็นแล้วเหรอ โอเค วิ่งไป ปล่อยเขาไปก่อนครับ รอให้เขาเข้าในเมืองก่อนแล้วเราค่อยวิ่งไป สองคน อุ้ย สาม อันนี้บอทหรือว่าคนวะเนี่ย ไอ้นี่บอทนะครับ ปล่อยไปก่อน โอเค บอทคงไม่เห็นเราหรอก บอทเป็นตัวล่อนะ เขาจะได้ยิงบอท โอเค หนึ่งคิวกับแลกสี่คิว หนึ่งคิวแลกสี่คิว คิดดู หนึ่งคิวจากบอทที่เราไม่ได้เปิดเขาก่อน หรือว่าเขาอาจจะเป็นตี้เดียวกัน ก็ไม่แน่ ไปนู่นแล้ว นี่ขึ้นไปนู่นแล้ว เว้ยเว้ย จังหวะนี้คิมยิงได้นะ ได้หนึ่ง โอ้โห พลาดว่า มีคนชิดมาหนึ่ง ชิดมานี่แหละชอบ เรียบร้อย ตีนี้สามคนนะ เฮ้ย เพื่อนเขามาแล้ว เหมือนจะมาดึงกัน เจ็บมาก ปั๊มยา น็อกได้ ตรงนี้ขึ้นได้ก็คือสบายอะ เราใจะเย็นฮะ เพื่อนเขาน็อกสอง อ่ะ เหมือนจะตี้ข้างหลังจะเข้า ไม่รู้ว่าดักอยู่ตรงไหนนะ ถ้าเขาขยับน่าจะได้ยินเสียง อ๋อ อยู่ข้างหลัง โอเคครับ หมดตี้ อันนี้เป็นตี้ที่แบบสามคนที่เราเห็นตอนที่กระโดดร่มนะ ปิดเขาได้ครับ แล้วก็เหมือนตี้หลังจะเข้ามาละ นี่ไงเขามีคูณสาม ใช้ Wi-Fi เล่นเหรอ ใช่ครับ Wi-Fi ครับ เน็ตดีบางช่วง บางช่วงไม่ดีก็แย่เลย ปิงหนักเลย โอเค เดี๋ยวปีน อ๋อ เห็นแล้วทุกคน โอเค น็อกได้ครับ เพื่อนอยู่นู่น ไกลมากสุดระยะ เดี๋ยวรอเห็นก่อนนะค่อยยิง เอ้า อยู่ด้วยกันสองคนเฉยเลยอะ หลังหนึ่ง หลังหนึ่ง ข้างในหนึ่ง แล้วก็ข้างหลังบ้านนี้อีกหนึ่ง แต่ว่ามีสามคน ไม่รู้ว่าตีเดียวกันหรือเปล่านะ เอ้า เขาชาร์จมาแล้วครับทุกคน ปล่อยให้เขามาก่อนนะ เรานิ่งไว้ เอ้า ไงงั้นน่ะ โอ้ทำเลโคตรดีเลยตรงเนี้ย แต่ว่ามันจะเปลืองกระสุนหน่อยนะ เพราะว่า <laughs> เจอคนไกลๆมันก็ยิงยากเหมือนกัน เจอคนไกลๆยิงโคตรยาก ตรงนี้ยังไม่ออกมาเฮ้ย วงบีบแล้ว ขยับฮะทุกคน ถ้าเราขยับพร้อมเขาอะเราจะเสียเปรียบ ถ้าเราขยับก่อนอะแล้วเราไปดักเขาอะเราจะได้เปรียบ ไป รออะไรอะ พูดดังไม่ได้ทุกคน <laughs> อยากพูดดังๆนะ แต่แบบเกรงใจห้องข้างๆ เจอแล้วหนึ่ง อยู่ข้างหลังอีกหนึ่ง เอ้า ตายเลยนะ มี airdrop อยู่ซ้ายมือว่ะทุกคนอยากได้มาก เฮ้ย เจอแล้ว เฮ้ย ยืนวัดเลยเหรอ เอ็ม สิบหก เขาเมืองฝั่งนี้คิมแบบไม่ค่อยชอบเล่นเท่าไหร่ มันชอบจนมุมอ่ะ เวลาโดนล้อมอ่ะ อ๋อเจอแล้วหนึ่ง ขวาดีกว่า สองคน last shot ไปหนึ่ง ได้หนึ่ง หมดเปล่า ตัวนี้ไม่น่ารอด มีซ้ายอีกไปไหนแล้วอะ หมุน โดนไปสองเมตร แต่ว่าเขานอกวงนะ เราน่าจะอยู่ได้ฮะทุกคน ซ้ายเต็มเลย โอ้ ไม่ไปเอาไอ้ดรอปแล้ว โอ้กระสุนเยอะ โอเค วิ่งแล้วครับ จับคนช้า หนึ่งอัตรา เขาอยู่ในวงหรือเปล่า แต่ว่าซ้ายมือเข้าวงหมดแล้ว โอ้ยบนเขาเพียบเลยอะ ไปแล้วเหรอ โอ้ มานี่แล้ว ไวจัด โอเค เดี๋ยวคิมจะกลับไปเก็บ airdrop นะฮะ เอาความชัวร์ ลงไปเก็บ airdrop แล้วก็อ้อมทางขวาขึ้นไปนะ ไปเล่นข้างบนดีกว่า โอ้ โอ้ เวรกรรม เนี่ย คิมไม่ชอบตรงนี้เพราะว่าอย่างนี้แหละ มันจะติดแงกอย่างนี้แหละ ถ้าวงไปนู่นนะ เรียบร้อย นี่แพ้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันเป็นมุมที่แบบ รอดยากอะ ถ้าลงช้า แล้วก็ส่วนเราเหลือน้อยด้วย ตอนเนี้ย ลงได้ ขึ้นได้ โอเคเลยตอนเนี้ย ตั้งสติไว้ก่อน ลงได้ ขึ้นได้ อ๋อ เดี๋ยวคิมขอเล่นข้างหน้านี้เลยนะ อ่ะ ตรงนี้ก่อน ไอ้บ้า แปะแม่นด้วย เอาอีกดี วู้ มัน มันเลยอะ อยากปีนตรงนี้ได้จังทุกคน แตกหนึ่ง แตกสอง ไม่ปั๊มยาเหรอ โอ๊ย เอา อื้อหือ สี่คน <laughs> สี่คน นึกว่าสาม เหลือซ้ายอีกหนึ่งอ่ะ คิมไม่น่ารีบขึ้นเลยอ่ะ น่าจะปั๊มยาก่อน โอ้โห คิมพลาดเลยวะ